สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาจ้าวันนี้จะมาทอดมะละกอนะคะมะละกอก็ใช้ใส่เอา ก็จะมีเครื่องแกงเผ็ดแล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบ นี่นะคะก็เป็นเมนูกินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็อร่อยนะคะ มาค่ะเรามาผสมแป้งกันนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ เราก็เทแป้งลงไปประมาณนี้นะคะ เราก็จะผสมแป้งก่อน ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ นี่จะเป็นน้ำเปล่านะคะ ตามด้วยน้ำปลาหรือจะใช้เกลือก็ได้นะคะ แล้วก็เครื่องแกงเผ็ดนี่นะคะ วันนี้ใช้เครื่องแกงเผ็ด เอาเผ็ดน้อยนะคะ ไม่เผ็ดเยอะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ นี่เราก็ผสมแป้งให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ ผสมแล้วเราก็จะได้แป้งแบบนี้นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะปรุงรสที่เราชอบเลยนะคะ ใส่น้ำปลาใส่พริกแกงเผ็ดใส่น้ำตาล นี่จ้าแล้วก็นี่เอามะละกอที่เราใส่ไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย วันนี้สมพรใช้มะละกอดิบนะคะ นี่เลยจ้าตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันให้ร้อนคลุกเคล้ามะละกอกับแป้งนะคะ น้ำมันร้อนเราก็จะนำลงไปทอดแบบนี้เลยนะคะ ใช้แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ตามความชอบของเราเลยนะคะ วันนี้สมพรใช้แผ่นแค่นี้ก่อน นี่จ้าเขี่ยแป้งให้บางๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลืองแล้วค่อยกลับนะคะมะละกอทอดกรอบนะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูง่ายๆเลยวันนี้ จะนำมากินเล่นจิ้มกับน้ำจิ้มไก่จิ้มกับซอสมะเขือเทศ อร่อยทุกน้ำจิ้มเลยนะคะตำส้มตำไปแล้วนำไปผัดนำไปแกงส้ม วันนี้นำมาทอดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับวันนี้นี่จ้าทอดให้เหลืองกรอบแบบนี้เลยนี่นะคะกลับด้านนะคะ เราก็เปิดไฟกลางนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลย ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะมะละกอก็จะค่อนข้างจะเหลืองยากนะคะ แต่ทอดเสร็จแล้วอร่อยมากเลยนะคะ กินเล่น ทอดเหลืองๆกรอบๆนะคะเพื่อนๆ มีมะละกออยู่กับต้นนะคะ ไม่รู้จะนำมาทำอะไรกิน นี่เลยจ้า เมนูแนะนำมะละกอทอดกรอบนะคะเพื่อนๆ ใช้แป้งข้าวเจ้าก็ได้ แป้งทอดกรอบก็ดี แป้งทอดไก่ก็ได้นะคะ แบบที่เขาปรุงสำเร็จมาแล้วก็ได้นะคะ นี่ใกล้เหลืองแล้วนะคะ กินอร่อยมากเลยมะละกอทอดนะคะ ใช้มะละกอดิบนะคะวันนี้ นี่จ้า เหลืองแล้วน่ากินนะคะเพื่อนๆ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ นำมากินเล่นไปดูทีวีไป สุดยอดเลยจ้า นี่นะคะ เหลืองแล้วจ้า นี่นะคะก็เอาเหลืองประมาณนี้นะคะ ก็ตักออกพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่จ้า เหลือง นี่นะคะ เราก็ทอดต่อไปเรื่อยๆนะคะ มะละกอหนึ่งวันนี้สมพรใช้ลูกหนึ่งนะคะ ลูกก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ฝนตกมาต้นมะละกอเอ็นนะคะ ต้องเอาไม้ไปค้ำไว้กลัวจะล้มนะคะ ดินนิ่มนะคะ มะละกอก็ลูกดกแต่ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็นำมาผัดบ้างนำมาแกงส้มนำมาทอดนะคะ กลัวต้นจะล้มก็เลยเอาไม้ไปค้ำไว้นะคะ วันนี้ก็เลยเก็บมาทอดนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ ไปเลยจ้า ตักใส่จานกันเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะมะละกอทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบธรรมดาธรรมดานะคะ ผสมปรุงรสที่เราชอบนะคะนำมาทอดให้เหลืองน่ากินแบบนี้ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูอาหารของสมพรในแต่ละวันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ